โอ้สายยางมันอ่อนว่ะ สายเข้ามันอ่อน สายมันอ่อนน่ะ
สายมันออกมันดูด
เจอแรงดูดเข้าไปแฟบเลย
เจอแรงดูดเข้าไปปุ๊บ
ดูดหรอก มันจิ้มขี้โคลนหางอะ
หามันจุ่มขี้โคลน โอ้ยนี่ขี้โคลน
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ขี้โคลน
หอย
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 มีหอยด้วย
ใบไม้ใบไม้ใบไม้อ่ะลองสตาร์ทใหม่ดิ ต่อ แฟบ มันแฟบ สายมันอ่อน ตอนนี้เราขึ้นมาเปลี่ยนท่อก่อนนะครับเราต้องเอาท่อที่มันแข็งขึ้น เพราะท่อนิ่มเนี่ยพอเจอแรงดูดเข้าไปแฟบ เดี๋ยวลองใหม่ ตัวนี้ขาย 3,800 พอนะ เบาๆเลยนะ2นิ้วคูโบต้านะครับเข้าออก 2นิ้ว
พี่เอาคัตเตอร์มาดิ
นะครับราคาแบ่งปันกันพี่ๆ
มีกายด้วยวะ
เดี๋ยวลองดูนะครับเปลี่ยนสายแล้วนะครับ 3,800 รวมส่งครับใครเก็บปลายทางเพิ่มเอา ปิดชก
เปิดยัง
สวิตช์
เดี๋ยวละ
นั่นแหละถูกแล้วพี่
โชกก่อนดิ แล้วก็กลับโชกเอาโชกกลับไป เร่ง อัดเลย เนี่ย แจ๋ว พอมันดูดแล้วเดินเบาๆได้เลย นี่สโลสุดแล้วนี่สโลสุด สุดเลยอะ
พอ
เร่งนิดนึงเร่งนิดนึง ประมาณนั้น ประมาณนี้แหละ
แรง
3,800 ครับปั๊มน้ำ2นิ้วคูโบต้าครับ GS 150
เบาแล้วนี่เดินเบาแล้ว
นี่เดินเบานะเนี่ย
เบาสุดเลยเนี่ยสโลจนหอบเลย ปิดสวิตช์
อ้าว
โอเค
โอ้โหข
เรียบร้อยครับ
นาดเดินเบา
พี่หมุนมาให้ดูหน้าตามันหน่อย โอเคนี่นะ คูโบต้า 1 GS 150นะครับ 3,800 รวมส่งครับสวัสดีครับ